สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่องเกียวโต Channel วันนี้เกียวโตก็จะมา spoil ซีรีส์จีนเรื่องเมื่อเธอถูกพ่อและแม่เลี้ยงบังคับให้แต่งงานกับชายที่นอนเป็นผักแทนน้องสาวสามีที่คิดว่าเป็นผักจึงคอยปกป้องเธอจากคนร้ายซีรีส์เปิดเรื่องมาที่เสิงติ้งหลานพระเอกของเรื่องเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสซูมันเหนียงนายเอกของเรื่องที่เป็นหมอผ่านมาเห็นจึงช่วยฝังเข็มพระเอกเขาจำได้เพียงว่าผู้หญิงที่ช่วยเขาไว้ใส่สร้อยที่รูปหัวใจหลังจากฟื้นพระเอกก็สั่งให้ผู้ช่วยตามหาผู้หญิงที่ช่วยเขาซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างก็อยู่ในสายตาของพี่ชายพระเอกมาตลอดพระเอกต้องการสืบว่าใครเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ที่ทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุจึงให้ผู้ช่วยปกปิดเรื่องที่เขาฟื้นให้บอกทุกคนไปว่าเขากลายเป็นผักและเป็นเจ้าชายนิทราด้านนายเอกก็สงสัยว่าทำไมสงหยานแฟนของเธอถึงเลือกแหวนแต่งงานให้เธอเล็กไปหน่อยจึงไปถามเขาแต่กลับมาเห็นแฟนกำลังมีอะไรอยู่กับน้องสาวต่างแม่ของเธออยู่เลยเข้าไปต่อว่าที่เขาทำแบบนี้สงหยานแย่งแหวนจากนางเอกพร้อมกับบอกใครอยากแต่งงานกับเธอล่ะคนที่เขาต้องการแต่งงานด้วยคือน้องสาวจากนั้นก็เอาแหวนสวมให้นางเอกโกรธมากที่ทั้งคู่ร่วมกันทรยศจึงหยิบโคมไฟฟาดหัวทรงหยานที่กล้านอกใจเธอน้องเลี้ยงต่อว่านางเอกที่กล้าทำร้ายเขาเขาแค่นอนกับเธอไม่ได้ทำอะไรชั่วร้ายสักหน่อยผู้มั่นบอกทั้งหมดเป็นเพราะนางเอกคบกันมาสามปีแล้วนิ้วก็ไม่ยอมให้แตะไม่อ่อนโยนและไม่มีน้ำใจเหมือนน้องสาวเลยเขาชอบน้องสาวเธอก็ดีกว่าไปชอบคนอื่นใช่ไหมน้องสาวอ้างเธอแค่อยากให้พี่หยานมีความสุขแค่นั้นพ่อกับแม่เลี้ยงจึงมาลากตัวนางเอกมานางเอกบอกพ่อที่น้องสาวไร้ยางอายนอนกับแฟนของเธอพ่อเลยตบหน้านางเอกแฟนอะไรกันพรุ่งนี้นางเอกต้องแต่งงานกับลูกชายตระกูลเสินนางเอกอยากรู้พ่ออยากให้เธอแต่งงานกับเขาแทนน้องสาวใช่ไหมเธอก็เป็นลูกสาวของพ่อเหมือนกันทำไมต้องโหดร้ายกับเธอนักแม่เลี้ยงถามนางเอกแม่ของเธอหายไปหลายปีแล้วยังทำใจไม่ได้อีกหรอตระกูลเสินเป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุดมีผู้หญิงมากมายอยากแต่งงานกับครอบครัวที่ร่ำรวยแต่ไม่สามารถทำได้แม้นางเอกจะหาเงินได้ในฐานะหมอแต่เธอก็ยังหาคนสนับสนุนเพื่อประโยชน์ของตัวเองไม่ได้พ่อถามนางเอกคุณชายเสินนอนเป็นผักนางเอกต้องการให้น้องสาวแต่งงานและเป็นม่ายหรอคิดดูให้ดีอยากรู้เรื่องแม่ของเธอหรือเปล่านางเอกอยากรู้ข่าวที่แม่หายไปจึงยอมตกลงแต่งงานวันรุ่งขึ้นนางเอกก็ถูกส่งตัวมาหาเจ้าบ่าวให้คุณชายตระกูลเสินโดยมีแม่พระเอกออกมาต้อนรับและมอบของขวัญให้มากมายทั้งสร้อยเพชรและกุญแจรถและจดทะเบียนสมรสพร้อมให้เงินจำนวนห้าสิบล้านจากนั้นก็พานางเอกมาพบสามีแม่บอกนางเอกถ้าไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อปีที่แล้วเขาก็ไม่เป็นแบบนี้นางเอกรับปากต่อไปเธอจะดูแลสามีอย่างดีเมื่อแม่พระเอกออกไปแล้วนางเอกก็เข้ามาชมพระเอกไม่คิดเลยว่าคนเป็นผักจะหล่อเหลาขนาดนี้นางเอกรู้สึกคุ้นหน้าเขาแต่ก็คิดไม่ออกว่าเคยเจอที่ไหน นายเอกแนะนำตัวเองกับพระเอกว่าเธอเป็นภรรยาของเขา ต่อไปเธอจะดูแลเขาให้ดี นายเอกจับมือพระเอกแต่ก็ต้องแปลกใจที่ชีพจรของเขาเต้นแรงและมั่นคง เขาจะเป็นผักไปได้ยังไง หรือว่าเขาแกล้งทำ นายเอกจึงทดสอบเขาโดยการแกล้งบิดเนื้อและถอนขนหน้าแข้ง เมื่อเห็นเขายังไม่ขยับจึงแกล้งหยิกแก้มและเปิดม่านตาดู แถมถอนขนจมูกออกมาด้วย พระเอกก็ได้แต่อดทน เพราะไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ นายเอกทำหลายวิธีเขาก็ยังไม่ยอมตื่น จึงขอลองพิสูจน์ด้วยการเอาหน้าเข้าไปสัมผัสเขา ทำเอาพระเอกถึงกับเอามือจับที่นอนไว้แน่น หลังจากพิสูจน์นายเอกก็ตกใจ เป็นไปได้ไหมว่าชีพจรของคนที่เป็นผักจะแตกต่างออกไป หรือเป็นเพราะเธอเรียนไม่เก่ง นายเอกรู้สึกว่าชุดแต่งงานหนักมาก จึงหันหลังแล้วถอดชุดออก เพราะคิดว่าพระเอกเป็นผักจริงๆ พระเอกก็ได้แต่นอนมองตาปริบๆ แถมยังโดนเธอโยนชุดใส่หน้าอีกด้วย ขณะที่อาบน้ำนายเอกก็รู้สึกเหมือนได้ยินมีใครอยู่ข้างนอก จึงออกมาดู แล้วจู่ๆก็มีชายใส่หน้ากากเข้ามาจับตัวเธอไว้ เขาบอกไม่ให้เธอส่งเสียง เขาจะจัดการพวกมันเอง จากนั้นชายสวมหน้ากากก็ออกมาลุยกับคนร้าย จนพวกคนร้ายได้รับบาดเจ็บ และสั่งให้ไปบอกคนที่บงการนี่ไม่ใช่สถานที่ที่เขาจะมาหยิ่งผยองได้ เมื่อคนร้ายไปแล้วนายเอกจึงเอาเข็มเงินออกมาขู่ หนุ่มหน้ากากทำไมถึงปรากฏตัวที่นี่ หนุ่มหน้ากากบ่นเขาเพิ่งช่วยเธอไว้ตอบแทนกันแบบนี้หรอ จากนั้นก็แนะนำว่าเขาเป็นผู้คุ้มกันของพระเอก นายเอกถามแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน หนุ่มหน้ากากบอกที่นี่ไม่ปลอดภัยเขาย้ายพระเอกไปแล้ว นายเอกสั่งให้เขาถอดเสื้อทำให้หนุ่มหน้ากากตกใจ จะให้เขาถอดทำไมกัน นายเอกบอกอย่าคิดมากที่ให้ถอดเสื้อเพราะจะทำแผลให้ ขณะที่ทำแผลให้นายเอกก็เกิดสะดุดจะลงไปนั่งบนตักของเขาทำให้ทั้งคู่ว้าวุ่นไม่น้อย เมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์หนุ่มหน้ากากก็ได้สติถามนางเอกจะนั่งบนตักเขาอีกนานแค่ไหนสาวน้อย นายเอกจึงรีบไปรับโทรศัพท์ของพ่อ พ่อบอกให้นางเอกเอาสัญญาให้ท่านถ้ายังอยากเห็นแม่ของเธอนายเอกเจ็บใจที่พ่อต้องการก็แค่หุ้นที่แม่ทิ้งไว้ให้เธอ แต่ไม่เคยคิดเลยว่าเธอเป็นลูก หนุ่มหน้ากากเห็นนายเอกไม่สบายใจ จึงถามอยากให้เขาช่วยจัดการกับพ่อเจ้าเล่ห์ของเธอไหม นายเอกบอกคนที่เธอจะฆ่าเป็นเขามากกว่านะ จากนั้นก็เอาเข็มแทงพระเอก แต่โดนเขาจับตัวไว้ได้ทำให้ทั้งคู่ได้สบตากันอีกครั้ง นายเอกได้โอกาสจึงเอาเข็มเงินจี้คอเขา หนุ่มหน้ากากยอมแพ้แล้วบอกว่าเรื่องคืนนี้เขาไม่ได้ยินอะไรเลย นายเอกถามแล้วเธอจะเชื่อได้ยังไง หนุ่มหน้ากากจึงมอบการ์ดที่มีเงินสองร้อยล้านให้เธอ ปล่อยเขาไปได้ไหม นายเอกคิดว่าเขาคงทำงานหนักกว่าจะได้เงินมาจึงไม่ต้องการ โดยไม่รู้เลยว่าผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าที่จริงคือสามีผักของเธอนั่นเอง นายเอกปล่อยก็ได้แต่ขอดูหน้าก่อน พระเอกอ้างเขามีอาการบาดเจ็บรอบดวงตาถอดหน้ากากไม่ได้ นายเอกเลยอาสารักษาให้เขาฟรีๆแล้วเขาไปถอดหน้ากาก แต่พระเอกรู้ทันเลยจับมือไว้ แม่บ้านมาบอกนางเอกว่าแม่พระเอกต้องการพบ พระเอกเลยถือโอกาสที่นางเอกเผลอหลบออกไป นางเอกหันมาไม่เจอก็ชมว่าเขาฉลาดนะเมื่อนางเอกออกไปพระเอกที่หลบอยู่หลังผ้าม่านก็ถอดหน้ากากออกพระเอกรู้สึกว่านางเอกคล้ายกับผู้หญิงที่ช่วยเขาไว้คืนนั้นผู้ช่วยมารายงานพระเอกเขาส่งคนไปตรวจสอบพวกคนร้ายที่เข้ามาน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับที่ทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อปีที่แล้วพระเอกกำชับให้ผู้ช่วยสืบต่อไปแล้วต่อไปอย่าโทรหาเขาต่อหน้านางเอกอีกเขาไม่อยากเปิดเผยตัวให้เธอรู้ด้านคนร้ายก็เข้ามารายงานคุณเซิงเจ้านายของพวกมันว่าทำงานล้มเหลวเพราะเขาไม่รู้ว่าทำไมถึงมีผู้ชายอีกคนอยู่ในห้องนั้นส่วนหญิงสาวคนนั้นก็ไม่ใช่ธรรมดาเช่นกันคุณเซิงจึงสั่งให้ลูกน้องฆ่าปิดปากทั้งสองคนคุณเซิงเป็นพี่ชายของพระเอกแต่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเขาอยากได้สมบัติของตระกูลจึงวางแผนฆ่าพระเอกเพื่อให้ได้สมบัติทั้งหมดแม่พระเอกบอกนางเอกมีงานเลี้ยงอาหารการกุศลในอีกสองวันข้างหน้าอยากให้นางเอกไปกับท่านด้วยจากนั้นก็บอกให้นางเอกไปเลือกเสื้อผ้าและเครื่องประดับแม่พระเอกรู้สึกว่ามือนางเอกเย็นมากจึงสั่งให้แม่บ้านไปต้มซุปให้นางเอกรู้สึกว่าแม่พระเอกดีกับเธอมากถ้าท่านรู้ว่าเธอไม่ใช่ยาเหมิงน้องสาวของเธอท่านยังจะปฏิบัติกับเธออย่างดีอีกไหมต่อมานางเอกก็มาเลือกเครื่องประดับและถูกใจสร้อยคอเส้นหนึ่งจึงขอให้พนักงานเอามาให้ดูแต่กลับโดนพนักงานดูถูกว่านางเอกแต่งตัวธรรมดาคงไม่มีเงินซื้อสร้อยเส้นนี้แต่พอเห็นน้องสาวกับแฟนเก่ามาพนักงานก็เอาสร้อยไปให้ดูทันทีนางเอกเห็นน้องสาวอ้อนให้แฟนเก่าซื้อสร้อยให้จึงลุกขึ้นบอกสร้อยเส้นนี้เธอเห็นก่อนคิดจะตัดหน้ากันหรอน้องสาวเย้ยใช่เธออยากแย่งสร้อยยังไงนายเอกก็ทำอะไรเธอไม่ได้เพราะนายเอกเป็นแค่สุนัขของบ้านเราเท่านั้นจากนั้นก็ผลักนางเอกล้มลงพระเอกมาเห็นก็โมโหสั่งให้น้องสาวทิ้งสร้อยที่นายเอกชอบซะแฟนเก่าดูถูกว่านายเอกเป็นขอทานตัวเหม็นกล้าดียังไงมาสั่งแฟนของเขาจากนั้นก็ให้คนมาลากตัวพระเอกออกไปพระเอกเลยหักแขนแฟนเก่าสั่งสอนแล้วลูกน้องก็เข้ามาจับตัวแฟนเก่าและน้องสาวทั้งสองคนโวยวายหาว่าจับผิดตัวทำให้นายเอกสะใจมากพระเอกบอกนางเอกร้านนี้ซื้อให้คุณแล้วต้องการอะไรเพียงแค่เอ่ยปากน้องสาวได้ยินก็แค้นมาจนอยากรู้ว่าผู้ชายที่ใส่หน้ากากเป็นใครจากนั้นพระเอกก็สวมสร้อยให้นางเอกหลังจากลองสร้อยเสร็จนางเอกกับพระเอกก็เดินออกจากร้านไปน้องสาวจึงแอบถ่ายรูปทั้งสองคนไว้พร้อมกับวางแผนทำลายชื่อเสียงนางเอกแฟนเก่าเห็นยาที่น้องสาวเตรียมมาทำลายนางเอกก็พอใจมากนางเอกพูดกับพระเอกที่นอนอยู่แม้ว่าเขาจะนอนเป็นผักแต่ก็ดีกว่าไอ้สารเลวอย่างซงหยานมากเธออธิษฐานขอให้เขาฟื้นเร็วๆแล้วให้ซงหยานอายุสั้นลงสามสิบปีนางเอกเห็นพระเอกนอนนานเกินไปจนเล็บมีสีขาวจึงทาเล็บสีเขียวให้พระเอกก็ได้แต่มองและไม่กล้าขยับนางเอกคิดว่าเธอแต่งงานกันมาหลายวันแล้วยังไม่ได้ถ่ายรูปคู่กันเลยจึงหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปคู่กับพระเอกไปหลายรูปจนรูปสุดท้ายที่นางเอกอับเบ้าหลับตาแต่พระเอกกลับลืมตาขณะที่นางเอกนั่งดูรูปที่ถ่ายแม่บ้านก็มาตามไปพบแม่พระเอกเมื่อเห็นเธอวางโทรศัพท์ไว้พระเอกจึงแอบลบรูปที่เขาลืมตาออกทันทีวันต่อมานางเอกมาที่งานเลี้ยงการกุศล น้องสาวแกล้งทำเครื่องดื่มหกใส่หน้านางเอกแต่เธอก็หลบได้นางเอกตอบว่าที่น้องสาวใช้วิธีน่ารังเกียจน้องสาวแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องนางเอกจึงแกล้งเอาเครื่องดื่มมาสาดทำให้น้องสาวตกใจจนร้องเสียงดังจนนางเอกต้องบอกให้ควบคุมตัวเองหากคนอื่นได้ยินจะคิดว่าลูกสาวตระกูลสู้ไม่สุภาพพนักงานเอาเครื่องดื่มมาให้นางเอกนางเอกสงสัยทำไมพนักงานถึงรู้จักชื่อเธอทั้งที่เจอกันเป็นครั้งแรกนางเอกคิดว่าน้องสาวคงวางแผนบางอย่างแต่ก็แกล้งดื่มไป น้องสาวเห็นนางเอกดื่มจึงโทรบอกซงหยานว่าแผนสำเร็จแล้วโดยไม่รู้ว่านางเอกแอบมาบ้วนทิ้งในห้องน้ำแล้วคิดจะร่วมเล่นสนุกกับแผนการนี้ของน้องสาวต่อมาน้องสาวพาซงหยานมาดูนางเอกที่ห้องไม่นานแม่เลี้ยงก็ได้รับข้อความจากน้องสาวว่านางเอกกำลังมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นแม่เลี้ยงจึงแกล้งพูดเสียงดังเรื่องที่นางเอกกำลังมีอะไรกับชายอื่นในห้องจนแม่พระเอกได้ยินทำให้พ่อโกรธมากเดินไปหานางเอกทันทีแม่เลี้ยงแอบสั่งให้คนพานักข่าวไปเยอะๆพระเอกก็แอบตามไปด้วยพอมาถึงก็ถีบประตูเข้ามาเห็นเสื้อผ้าถอดอยู่บนที่นอนก็ไม่พอใจมากเข้าไปเปิดหน้าหวังต่อว่านางเอกที่ทำเรื่องอัปยศแต่คนที่นอนอยู่กลับกลายเป็นน้องสาวและซ่องหยานทุกคนที่เข้ามาก็พากันถ่ายรูปไว้น้องสาวรู้สึกตัวก็สงสัยว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงมาที่นี่เมื่อเห็นตัวเองนอนอยู่กับซ่องหยานก็ตกใจ นายเอกก็แกล้งทำทีเข้ามาดูว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นน้องสาวต่อว่านายเอกที่ทำร้ายเธอน้องสาวย้อนคิดตอนนั้นเธอกับซงหยานเข้ามาก็ไม่เห็นนางเอกเห็นแต่เครื่องบันทึกเสียงวางอยู่บนที่นอนแล้วจู่ๆนายเอกก็เข้ามาตีหัวเธอกับซงหยานจนสลบไปจากนั้นนายเอกก็พาทั้งสองคนมานอนที่เตียงแล้วถอดเสื้อผ้าออกแล้วเอาโทรศัพท์ของน้องสาวส่งข้อความให้แม่เลี้ยงนายเอกบอกน้องสาวถึงทั้งสองคนจะรักกันแต่ก็ไม่ควรมาทำแบบนี้ในโอกาสสำคัญแบบนี้เขาโกรธมากที่น้องสาวทำให้ครอบครัวถูกเหยียดหยามจึงเข้าไปทุบตีแม่เลี้ยงจึงรีบคุกเข่าขอร้องน้องสาวเห็นทุกคนพากันถ่ายรูปจึงถามซงหยานจะแต่งกับเธอใช่ไหมซงหยานตอบว่าทั้งหมดนี้เพราะเธองี่เง่าแล้วออกจากห้องไปทันทีแม่พระเอกประกาศกับทุกคนต่อไปงานเลี้ยงตระกูลเสินห้ามผู้หญิงแบบนี้ไปร่วมงานเด็ดขาดเมื่อนายเอกออกมาพระเอกที่ยืนดักรออยู่เลยถามทั้งหมดนี้นายเอกเป็นคนวางแผนใช่ไหมนายเอกได้ยินคนเดินลงมาจึงลากคอพระเอกไปหลบแต่เมื่อนายเอกเผลอพระเอกก็หายตัวไปอีกครั้งนายเอกกลับมาบ้านแม่บ้านก็บอกว่าวันนี้หมอกูกำลังรักษาพระเอกอยู่ห้ามใครรบกวนคืนนี้ขอให้นางเอกไปนอนห้องรับแขกนายเอกก็ตกลงพระเอกกลับมาห้องก็ถอดหน้ากากและบอกหมอว่าให้โกหกทุกคนต่อไปว่าอาการของเขายังเหมือนเดิมหมอสงสัยพระเอกให้เขาโกหกแต่เขาเองมักเปิดเผยความลับของตัวเองนะขณะที่นางเอกรูดซิปเสื้อข้างหลังไม่ถึงพระเอกก็เข้ามาช่วยนางเอกอยากรู้เขาเข้ามาได้ยังไงพระเอกเดินเข้ามาไกลๆนางเอกเอามือผลักออกแล้วเดินถอยหลังไป พระเอกก็ยังเดินตามมาจนเธอนั่งลงบนเตียงทำเอานางเอกตกใจคิดว่าเขาคิดไม่ดีไม่ร้ายกับเธอพระเอกบ่นที่เธอคิดมาเขาแค่เอาซุปมาให้ดื่มนางเอกเห็นพระเอกทำท่าจะจูบจึงเอามือผลักไว้ฉันรู้ว่ามันยากสำหรับคุณแต่ได้โปรดยับยั้งชั่งใจก่อน แต่นางเอกก็หลับตาพร้อมให้พระเอกจูบจนพระเอกเศร้าเขาคิดว่าคนที่ควรจะสงบสติอารมณ์น่าจะเป็นคุณมากกว่าทำเอานางเอกเขินจนเดินออกมาแม่บ้านมาบอกนางเอกว่าหมอกู้ต้องการพบนางเอกนางเอกหันมาดูในห้องไม่เห็นพระเอกแล้วก็คิดว่าเขาคงกระโดดตึกไปแล้วหมอกู้เขียนใบสั่งยาให้นางเอกนางเอกเห็นก็บอกว่าหมอสั่งยาเลี้ยงไข้ไม่ตั้งใจจะรักษาให้เขาฟื้นจริงๆครั้งหน้าไม่ต้องมาแล้วเดี๋ยวเธอจะรักษาเขาด้วยการฝังเข็มพูดจบก็เข้าไปฝังเข็มให้พระเอกหลายจุดหมอกู้เห็นพระเอกเจ็บก็ไม่กล้าพูดอะไรเพราะพระเอกต้องการเป็นผักเองหมอกู้สงสัยนางเอกรู้เรื่องฝังเข็มได้ยังไงนางเอกบอกคุณปู่ของเธอสอนเธอมาอีกอย่างเธอก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลไผ่เฉิงด้วยหมอกู้บอกว่าเขาก็ทำงานอยู่โรงพยาบาลนี้เหมือนกันหมอกู้เลยขอให้นางเอกดูแลพระเอกดีๆเขาขอตัวกลับบ้านก่อนพระเอกเลยต้องนอนทนเจ็บอยู่แบบนั้นต่อมานางเอกอ่านหนังสือเจอว่าคนที่นอนเป็นผักต้องทำให้เลือดไหลเวียนจึงจัดการเข้าไปถอดเสื้อพระเอกเพื่อเช็ดตัวให้เขานางเอกเห็นหุ่นแน่นๆของพระเอกก็แกล้งสะกิดดูเมื่อเห็นเขายังนอนนิ่งจึงยกหัวเขาขึ้นทำให้ได้เห็นหน้าของพระเอกชัดๆจนนางเอกรู้สึกสงสารจึงบอกว่าไม่ว่าเขาจะตื่นหรือไม่เธอจะเป็นภรรยาของเขาและไม่ทรยศเขาเด็ดขาดจากนั้นก็ไปเปลี่ยนน้ำเมื่อเห็นนางเอกออกไปพระเอกก็คิดเธอจงใจแก้แค้นเขาหรอแต่พอได้ยินเสียงนางเอกกลับมาก็แกล้งนอนเป็นผักต่อนางเอกกลับมาเช็ดตัวต่อขณะที่ถอดเสื้อก็เห็นรอยแผลที่ไหล่ก็สงสัยเขานอนเป็นผักมาเป็นปีแล้วแต่ทำไมรอยแผลนี้ถึงดูเหมือนใหม่ทำให้พระเอกคิดได้ว่าเขาลืมปกปิดรอยแผลนี้จากนั้นนางเอกก็รูดซิปกางเกงเพื่อเช็คช่วงล่างให้แต่บังเอิญผมนั้นไปติดซิปกางเกงของพระเอกเขานางเอกจึงเอื้อมเอากรรไกรมาตัดพระเอกที่นอนมองอยู่ก็กลัวว่าเธอจะตัดน้องชายเขาคราวนี้เขาได้ตายของจริงแน่ๆแต่เมื่อเห็นนางเอกตัดผมตัวเองก็ถึงกับโล่งพอเห็นนางเอกหันไปรับโทรศัพท์ก็หยิบกรรไกรทิ้งพอโทรให้นางเอกไปโรงพยาบาลนางเอกมาถึงก็โดนน้องสาวต่อว่าที่โหดร้ายทำให้คู่หมั้นเป็นแบบนี้ตอนงานเลี้ยงนางเอกบอกทั้งสองคนวางแผนทำร้ายเธอก่อนเธอแค่เอาคืนทำให้น้องสาวไม่พอใจแม่เลี้ยงเข้ามาบอกให้นางเอกขอโทษแฟนเก่าจากนั้นก็หยิกแขนนางเอกนางเอกจึงผลักแม่เลี้ยงจนไปทับขาของแฟนเก่าทำเอาเขาร้องจากด้วยความเจ็บปวดมีหนำซ้ำพ่อนางเอกใจดีป้อนซุปให้พ่อก็มาตีนางเอกทำให้ซุปร้อนๆหกใส่แฟนเก่าจนร้องอีกครั้งพ่อจึงบังคับให้นางเอกคุกเข่าขอโทษนางเอกจึงใช้เข็มเงินฝังไปที่ท้องเล่นเอาแฟนเก่าหัวเราะไม่หยุดทุกคนเลยคิดว่าเขาหายโกรธแล้วนางเอกจึงรีบพิงเมื่อทุกคนออกไปน้องสาวเห็นแฟนเก่าทรมานก็ยิ่งโกรธแค้นนางเอกพระเอกมาที่โรงพยาบาลนางเอกก็เดินออกมาพอดีแต่ทั้งสองคนก็คลาดกันเพราะหมอกู้เข้ามาขอร้องนางเอกให้ช่วยตรวจคนไข้แทนเขาเขามีเรื่องด่วนด้านผู้ช่วยก็หวังดีให้พระเอกใส่หน้ากากไปพบหมอพระเอกเข้ามาเห็นหมอคือนางเอกก็คิดจะชิงแต่นางเอกกลับบอกให้ถอดกางเกงเมื่อเห็นคนไข้ยืนนิ่งนางเอกก็เข้าใจว่าคงจะอายจึงลุกขึ้นมาดูเมื่อเห็นเข็มขัดคนไข้ก็รู้สึกคุ้นมากนางเอกบอกให้คนไข้ถอดกางเกงอีกครั้งเพื่อตรวจอวัยวะภายในพระเอกอายจึงขอตัวออกไป ทำเอานางเอกยิ้มหมอกู้ขอให้เธอมาตรวจแผนกผู้ชายแหมเกือบได้เห็นของดีแล้วเชียวหมอกู้มารายงานพระเอกอย่างที่คาดการไว้ลูกพี่ลูกน้องของพระเอกรู้จักกับหมอที่เคยรักษาเขาในตอนแรกพระเอกเข้าใจเขาคงไม่สามารถปิดบังเรื่องอาการป่วยของเขาได้นานผู้ช่วยสงสัยทำไมพระเอกตรวจเสร็จเร็วจังแล้วเมื่อกี้เขารู้สึกเหมือนเห็นนางเอกพระเอกได้ยินก็โมโหที่ผู้ช่วยไม่เช็คให้ดีเรื่องหมอที่ตรวจเขาเลยบอกเดือนนี้ผู้ช่วยถูกหักเงินเดือนครึ่งหนึ่งต่อมาพระเอกเห็นกระถางตกลงมาตรงนางเอกจึงเข้าไปคว้าตัวนางเอกไว้แต่สายตาของพวกเขาก็เกิดปิ๊งปังกันอีกครั้งเมื่อได้สติพระเอกก็รีบถามนางเอกเป็นอะไรหรือเปล่านางเอกบอกไม่เป็นไรจากนั้นก็บอกให้เขากลับไปก่อนพระเอกเลยกลับไปแต่เหตุการณ์ทุกอย่างก็อยู่ในสายตาคุณเสินลูกพี่ลูกน้องของพระเอกแม้พระเอกจะใส่หน้ากากแต่คุณเสินก็จำได้เขาไม่คาดคิดว่าพระเอกจะแกล้งป่วยเพื่อหลอกเขามาหนึ่งปีเต็มตอนนี้คงถึงเวลาสนุกแล้วสินะต่อมาก็มีคนโทรหานางเอกบอกว่าอยากช่วยเธอเรื่องแม่นางเอกไม่รู้ว่าเขาเป็นใครจึงปฏิเสธไปปลายสายเลยบอกเขารู้ว่าแม่ของนางเอกยังมีชีวิตอยู่และรู้ว่าอยู่ที่ไหนนางเอกอยากรู้เขาต้องการให้เธอทำอะไรถึงจะบอกว่าแม่ของเธออยู่ที่ไหนปลายสายบอกชะตากรรมของพระเอกทำให้นางเอกคิดหนักบ่นกับพระเอกเธอควรทำยังไงดีแต่เธออยากรู้จริงๆว่าแม่อยู่ที่ไหนถ้าเขาเป็นเธอเขาจะเลือกอะไรจากนั้นนางเอกก็หลับไปเมื่อเห็นนางเอกหลับพระเอกก็ไม่อาจห้ามใจได้เข้าไปจูบนางเอกด้วยความคลั่งรักและแอบมีค่ำคืนที่เร่าร้อนกับนางเอกวันรุ่งขึ้นนางเอกตื่นมาก็รู้สึกแปลกๆเหมือนเมื่อคืนร่างกายของเธอมีการเคลื่อนไหวหรือว่าพระเอกแอบขโมยมีอะไรกับเธอกันนะแต่เมื่อเห็นเขายังนอนเป็นผักก็คิดว่าตัวเองคิดมากไปแล้วจากนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้นปลายสายถามนางเอกว่าพิจารณาข้อเสนอของเขาหรือยังนางเอกสงสัยเธอจะเชื่อเขาได้ยังไงว่าแม่ของเธอยังมีชีวิตอยู่ปลายสายบอกว่าหลักฐานอยู่ที่บ้านพ่อของเธอนางเอกหันไปขอโทษพระเอกเธอต้องไปหาแม่นางเอกกลับมาบ้านเพื่อหาหลักฐานน้องสาวเห็นนางเอกแอบเข้ามาจึงปล่อยงูมากัดนางเอกที่กำลังตามหาหลักฐานอยู่นางเอกรู้ว่าตัวเองโดนงูกัดจึงพยายามใช้เข็มเงินฝังจุดเพื่อห้ามพิษแต่ก็รู้สึกเวียนหัวมากพระเอกจึงเข้ามาประคองไว้พระเอกต่อว่าที่เธอมาเสี่ยงอันตรายโดยไม่โทรหาเขานางเอกบอกไม่มีเวลาอธิบายแล้วพระเอกได้ยินน้องสาวพาพ่อแม่ลงมาจึงรีบอุ้มนางเอกหนีไปนางเอกต่อว่าที่เขามาเสี่ยงอันตรายเพื่อเธอมันคุ้มกันไหมพระเอกบอกมันเป็นความรับผิดชอบของเขาที่คอยปกป้องเธอน้องสาวเห็นนางเอกอยู่กับชายใต้หน้ากากคนเดิมอีกแล้วจึงแอบถ่ายรูปไว้เพื่อทำแผนกันบางอย่างนางเอกไล่พระเอกให้กลับไปเพราะไม่อยากให้พระเอกต้องมาเดือดร้อนแต่พระเอกกลับไม่รักตัวกลัวตายดูดพิษงูให้เธออย่างช่ำชองนางเอกก็ยังคงไล่เขาไปเพราะกลัวว่าตัวเองจะเผลอมีใจให้เขา จึงบอกพระเอกอย่าทำให้เธอเกลียดเขาไปมากกว่านี้เลยพระเอกไม่สนใจหากเธอไม่ได้รับการรักษาทันเวลาอาจตายก็ได้จากนั้นก็อุ้มนางเอกไปโรงพยาบาลหลังจากหาหมอเสร็จพระเอกก็ประคองนางเอกกลับบ้านนางเอกสะบัดมือเขาออกพร้อมกับบอกพระเอกว่าเธอกับเจ้านายเขาเป็นคู่รักกันดังนั้นเธอกับเขาควรอยู่ห่างกันนะแต่พระเอกก็ไม่ฟังยื่นหน้าเข้าไปหานางเอกแบบกระชั้นชิดทำเอานางเอกใจเต้นโครมครามรีบผลักเขาออกแล้วตอบว่าเขาล้ำเส้นมากเกินไปแล้วนะเราเป็นเพียงบอดี้การ์ดและนายจ้างเพราะฉะนั้นอย่าพบกันอีกดีกว่าพูดจบนางเอกก็พยายามประคองตัวเองออกไปเมื่อเธอไปแล้วพระเอกจึงถอดหน้ากากออกและพูดคู่รักจะไม่ได้เจอกันได้ยังไงล่ะแม่บ้านเอารูปที่นางเอกกำลังอยู่กับผู้ชายใส่หน้ากากมาให้แม่พระเอกดูแม่พระเอกเห็นก็โกรธมากจึงพาคนมาจับตัวนางเอกไปนางเอกสงสัยว่าเธอทำอะไรผิดทำไมถึงทำกับเธอแบบนี้แม่พระเอกตอบว่ากินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องต้องให้บอกอีกหรอท่านรู้สึกผิดที่ขอให้เธอแต่งงานกับลูกชายที่เป็นผักของท่านตั้งแต่เธอเหยียบประตูเข้ามาท่านก็เอาใจช่วยเธอทุกอย่างหวังให้เธอทำดีกับลูกชายผักของท่านแต่เธอทำเรื่องอื้อฉาวแบบนี้จากนั้นก็เอารูปให้ดูนางเอกเห็นรูปก็บอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดแม่พระเอกถามแล้วผู้ชายคนนั้นเป็นใครนางเอกคิดหากเธอบอกความจริงเขาคงโดนไล่ออกจากงานจึงโกหกว่าเธอไม่รู้จักเขาทำให้แม่พระเอกโมโหมากสั่งให้คนเอาไม้ตีนางเอกอย่างหนักแม้จะเจ็บแต่นางเอกก็ไม่ปริปากบอกว่าเป็นใครแม่พระเอกจึงสั่งให้ตีนางเอกจนกว่าเธอจะพูดพระเอกรู้เรื่องจึงสั่งให้หยุดตีแม่เห็นพระเอกหายก็ดีใจพระเอกตอบว่าแม่ทำแบบนี้ไม่กลัวเขาเป็นม่ายหรอแม่อธิบายที่ทำแบบนี้เพราะนางเอกไปเที่ยวกับผู้ชายคนอื่นครอบครัวเราทนเห็นเธอไม่ซื่อสัตย์ต่อเขาได้ยังไงกันล่ะพระเอกแย้งผู้ชายคนนั้นคือคนที่เขาจ้างให้ช่วยดูแลนางเอกจากนั้นอุ้มนางเอกออกไปแล้วเอายามาทาแผลให้อย่างห่วงใยพระเอกถามทำไมถึงไม่พูดความจริงออกไปรู้ไหมถ้าเขามาช้ากว่านี้อีกนิดเธออาจจะตายก็ได้นะนางเอกตอบว่าถ้าเขาไม่ปลอมตัวเป็นบอดี้การ์ดเล่นตลกกับเธอหากเขาเชื่อมั่นในตัวเธอก็ไม่มีปัญหาแล้วพระเอกอธิบายไม่ใช่อย่างที่เธอคิดมีเรื่องมากมายที่เธอยังไม่รู้นางเอกบอกในเมื่อไม่ไว้ใจกันงั้นเรามาหย่ากันเถอะพระเอกจะยั้งแต่นางเอกก็ไม่ฟังวันต่อมานางเอกเอาเอกสารหย่ามาให้พระเอกเซ็นพระเอกปฏิเสธที่จะหย่าโดยอ้างว่าเขาสามารถเป็นผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งที่สุดให้เธอได้จากนั้นก็ฉีกเอกสารทิ้งแล้วเดินมาประชิดนางเอกแล้วบอกเธอเห็นร่างกายที่เปลือยเปล่าของเขาแล้วคิดจะทิ้งเขาหรอนางเอกหาว่าเขาไร้สาระเธอแค่ช่วยเขาพระเอกจึงเข้าไปจูบนางเอกเลยกัดแขนเขาแต่พระเอกก็ไม่ร้องถ้ากัดแล้วทำให้เธอหายโกรธเขาก็ยินดีแม่พระเอกมาเห็นทั้งคู่หยอกล้อกันน่ารักก็ดีใจที่พวกเขาไม่โกรธเกลียดกันจากนั้นแม่พระเอกก็สั่งให้แม่บ้านเตรียมซุปให้นางเอกถึงเวลาที่ครอบครัวของเราต้องมีสมาชิกใหม่แล้วต่อมามีคนโทรหานางเอกและชื่นชมขนาดเกิดเรื่องนางเอกก็ยังอยู่กับพระเอกนางเอกฉลาดกว่าที่เขาคิดไว้มากนางเอกถามอยากให้เธอทำอะไรปลายสายบอกพรุ่งนี้เป็นวันเกิดน้องสาวเธอเขาอยากให้เธอไป วันต่อมาก็เอาของขวัญมาให้น้องสาวแถมแต่งตัวเหมือนน้องสาวอีกด้วยน้องสาวหาว่านางเอกตั้งใจแต่งตัวมาแข่งกับเธอแต่ก็ไม่ควรใส่ของปลอมมางานนะเดี๋ยวจะทำให้ครอบครัวเสียชื่อเสียงน้องสาวอยากรู้ว่านางเอกให้อะไรกับเธอเป็นของขวัญจึงแกะดูเมื่อเห็นแมงมุมอยู่ในกล่องก็ตกใจแล้วต่อว่านางเอกที่จงใจแกล้งเธอจึงยกมือตบหน้านางเอกแต่พระเอกมาจับไว้และสะบัดเธอออกไปนางเอกบอกน้องสาวควรได้รับแมงมุมตัวนี้เพราะเธอเป็นเหมือนแมงมุมแฟนเก่ามาเห็นก็ไม่พอใจหาว่านางเอกอวดดีที่นี่คือบ้านของเขาแม่เลี้ยงเข้ามาบอกนางเอกไม่ช้าพวกเราก็ต้องเป็นครอบครัวเดียวกันไม่นานน้องสาวก็มีอาการคลื่นไส้ทำให้แม่เลี้ยงดีใจที่ลูกสาวจะแต่งงานกับแฟนเก่าที่มีฐานะร่ำรวยน้องสาวบอกเดือนนี้ประจำเดือนเธอยังไม่มาอาจท้องจริงๆก็ได้นะคุณจะแต่งกับฉันเมื่อไหร่แต่แล้วอยู่ๆก็มีคนส่งข้อมูลบางอย่างมาให้แฟนเก่าแฟนเก่าเห็นก็โมโหบีบคอน้องสาวแล้วถามว่าเด็กในท้องเป็นลูกของใครน้องสาวบอกว่าเป็นลูกของเราแต่แฟนเก่าไม่เชื่อทำให้ทุกคนต่างพากันพูดดูถูกน้องสาวที่ทำตัวไม่ดีแม่เลี้ยงบอกให้พ่อนายเอกช่วยปกป้องลูกแต่พ่อก็โมโหจนเดินออกไป นายเอกเข้ามาบอกสุขสันต์วันเกิดนะน้องสาวบ๊ายบายเมื่อกลับมาที่รถพระเอกก็ถอดหน้ากากนายเอกตอบว่ายังกล้าสวมหน้ากากอีกหรอมาหาเธอไม่กลัวมีปัญหาหรือไงพระเอกอธิบายเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้นายเอกบอกเธอไม่สนใจและไม่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเขาเราไม่อยากกันดีกว่าเธอไม่อยากอยู่ห้องเดียวกับคนโกหกนายเอกย้อนคิดตอนนั้นเธอเห็นเข็มขัดของพระเอกก็รู้สึกคุ้นๆเหมือนของคนไข้ชายคนนั้นไม่มีผิดจากนั้นนายเอกก็เริ่มสงสัยจึงแอบมาหลบอยู่ในห้องของพระเอกจนได้รู้ความจริงว่าเขาหายป่วยมานานแล้วแล้วเขายังปลอมตัวเป็นอาเซิงถ้าไม่ใช่เพราะวันนั้นเขาบังเอิญไปตรวจสุขภาพน้องชายเธอคงโดนเขาหลอกไปอีกนานต่อมาชายคนเดิมก็โทรหานางเอกให้ออกไปพบนางเอกก็ตอบตกลงทำให้พระเอกไม่พอใจอย่าลืมว่าเธอเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนางเอกบอกเธออยากเห็นเขาโกรธเธอเลยอยากไปพบเขาหากพระเอกยังปฏิเสธที่จะหย่ากับเธอต่อไปเธอจะไปกินข้าวกับผู้ชายคนอื่นพระเอกเลยต้องคอยตามนางเอกอยู่ห่างๆผู้ช่วยบอกพระเอกทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้แล้วพระเอกจึงขึ้นรถหรูตามนางเอกไปเมื่อเห็นนางเอกขี่จักรยานพระเอกจึงลงมาขี่ด้วยแต่ก็ไม่รู้วิธีปลดรหัสจักรยานจึงจ้างรถสามล้อขับตามนางเอกไปซึ่งบนรถสามล้อมีไก่ออกมาบินทำเอาพระเอกตกใจแล้วที่ซ้ำร้ายนางเอกยังขับแท็กซี่ผ่านไปต่อหน้าต่อตานางเอกได้แกล้งพระเอกก็ดีใจนางเอกมาเจอคุณเซิงแล้วเดินเข้าไปในร้านด้วยกันพระเอกตามเข้ามาด้วยแต่พนักงานไม่ให้เข้าเพราะเนื้อตัวสกปรกเดี๋ยวจะทำให้แขกในร้านกลัวพระเอกเลยสั่งให้ผู้ช่วยซื้อร้านอาหารซะเลยทำเอาพนักงานถึงกับงงรีบขอโทษพระเอกพระเอกบอกค่ะเขามีวิธีทำให้ผู้หญิงหายโกรธได้เขาจะยกโทษให้พนักงานแนะนำให้แกล้งทำตัวห่างเหินเมื่อเห็นเธอสุดท้ายแล้วเธอจะเข้ามาหาเขาเองจากนั้นพระเอกก็มานั่งแอบฟังพี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องคุยกับนางเอกพี่ชายสงสัยพระเอกหลอกนางเอกเรื่องที่เขาป่วยแต่นางเอกถึงไม่ทรยศเขานางเอกบอกเธอสามารถหาเบาะแสเกี่ยวกับแม่ของเธอได้ด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องพึ่งคุณทำให้พระเอกแอบดีใจเพราะรู้ว่าเธอคงไม่ทรยศเขา น้องสาวกับแฟนเก่ามาเห็นนายเอกกินอาหารราคาถูกเลยพูดจาดูถูกนายเอกแล้วน้ำสาดทำให้น้องสาวโกรธมากรีบพาแฟนเก่าออกไปพี่ชายชมนายเอกแตกต่างจากที่เขาคิดไว้มากนายเอกจึงขอตัวกลับนายเอกสั่งอาหารแต่พนักงานก็บอกว่าอาหารที่เธอสั่งทุกอย่างไม่มีทำให้น้องสาวไม่พอใจไม่รู้หรอว่าเราคือแขก วี ไอ พี ของที่ร้านอย่าทำให้เธอโกรธไม่งั้นจะตกงานนะพนักงานจึงสั่งให้คนมาจับตัวน้องสาวและแฟนเก่าแล้วบอกว่าร้านนี้เป็นของตระกูลเซิงแล้วที่นี่ไม่ต้อนรับคุณจากนั้นก็ให้คนลากตัวน้องสาวออกไป นายเอกเข้ามาเย้ยไม่กินข้าวแล้วหรอแฟนเก่าออกมารถก็โดนปล่อยลมทำให้เขาหงุดหงิดหาว่าน้องสาวเป็นตัวซวยถ้าเขาไม่มาทานข้าวกับเธอคงไม่เป็นแบบนี้แถมประตูรถก็ยังมีรอยข่วนอีกแฟนเก่าสงสัยน้องสาวไปทำให้ใครโกรธหรือเปล่าน้องสาวคิดว่าคงเป็นนายเอกแน่เมื่อเห็นนายเอกออกมาจึงเข้าไปต่อว่านายเอกเป็นผู้หญิงเลวอิจฉาที่แฟนเก่ามารักเธออิจฉาที่เธอสามารถหาผู้ชายรวยๆได้นายเอกบอกว่าเธอไม่ได้ทำแต่น้องสาวก็ไม่เชื่อหันไปเสี่ยมคุณเซิร์ว่าที่จริงแล้วนายเอกแต่งงานแล้วนายเอกเลยเอาเข็มเงินปักไปที่จุดสำคัญทำให้น้องสาวพูดไม่ได้นายเอกเย้ยนี่คือราคาสำหรับปากที่ไม่ดีของเธอแฟนเก่าต่อว่านายเอกทำเกินไปยังไงเธอก็คือน้องสาวของนายเอกนะนายเอกสวนกลับน้องสาวที่ไหนมีอะไรกับแฟนพี่สาวคุณยังกล้าพูดแบบนี้อีกหรอแฟนเก่าโมโหชี้หน้านายเอกที่กล้าพูดแบบนี้นายเอกเลยเหยียบเท้าแฟนเก่าอย่างแรงแฟนเก่าต่อว่าอย่าคิดว่าเขาไม่กล้าจัดการกับเธอนะพูดจบก็เข้าไปทำร้ายนางเอกพระเอกมาเห็นก็รีบตะโกนให้หยุดจากนั้นก็ให้ลูกน้องลากตัวออกไปพร้อมกับน้องสาวด้วยคุณเซิงปรบมือพร้อมกับชมเมื่อกี้นายเท่มากพระเอกเตือนพี่ชายต่อไปอย่าเข้าใกล้นายเอกนะพี่ชายแกล้งถามนายหายตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่เห็นบอกกันบ้างยังถือว่าเขาเป็นญาติอยู่หรือเปล่าพระเอกไม่พอใจจึงพานายเอกไปพี่ชายตะโกนบอกเพราะนายใส่ใจเธอมากเขาเลยอยากใช้เธอเป็นเครื่องมือทำลายนาย